ช่วงนี้ก็จะได้เริ่มเห็นบรรยากาศนะคะของการเลือกสวกันบ้างแล้วนะคะแต่ละคนก็มีความพร้อม
ใช่ค่ะ
ผู้สมัครเองก็มีความพร้อมและหลายคนก็อาจจะไปรับใบสมัคร แล้วก็คู่มือของการสมัครมาศึกษาเพื่อจะเตรียมความพร้อม
อืม ถูกต้อง
ซึ่งบรรยากาศการรับใบสมัครสวและคู่มือในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่เห็นว่ามีคนสนใจเข้ารับอย่างต่อเนื่องเลยนะคะมากกว่า 100 คน คาดว่า 20 พฤษภาคมนี้ค่ะจะมีผู้สมัครรับเลือกสวมากกว่า 400 คนเลยค่ะ สำหรับพื้นที่เขตของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มีการเปิดให้ข้อรับใบสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอพร้อมคู่มือที่บริเวณอาคารชั้นหนึ่งที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็พบว่ามีผู้สนใจเข้ามาติดต่อลงทะเบียนข้อรับใบสมัครกันอย่างต่อเนื่องรวมจำนวนว่า 114 คนแล้วจากหลากหลายกลุ่มอาชีพทั้งกลุ่มที่เคยผ่านเวทีการเมืองมาแล้วและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่มีความเชี่ยวชาญในสายอาชีพต่างๆมีความสนใจเข้าไปทำหนังสืออันทรงเกียรติในวุฒิสภาซึ่งจะมีการเปิดให้สมัครรับเลือกในวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ที่ห้องประชุมชั้น 3 ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ นายประชาชุมแพทย์ปลัดอำเภอกลุ่มงานบริหารงานปกครองที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่เปิดเผยว่าการรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากนอกเหนือจากกลุ่มการเมืองซึ่งมีการสอบถามเข้ามาถึงวิธีขั้นตอนการสมัครคุณสมบัติและคุณวุฒิด้านต่างๆหรือแม้กระทั่งสอบถามว่าจะสามารถหาเสียงได้หรือไม่เพื่อจะเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนลงสมัครรับเลือกค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะทางอำเภอหาดใหญ่ค่ะก็มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับรองรับการรับสมัครไว้พร้อมแล้วนะตั้งแต่ป้ายประชาสัมพันธ์จุดรับบัตรคิวตรวจสอบคุณสมบัติจุดบันทึกข้อมูลแล้วก็เสียเบี้ยค่าสมัครแล้วก็จุดออกใบสมัครค่ะซึ่งก็คาดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีผู้สนใจนะเข้าสมัครว่า300ถึง400คนเลยนะคะก็เลยอยากขอให้ผู้ที่จะสมัครค่ะตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองตามคู่มือที่ให้ไปเนี่ยให้ครบถ้วนซึ่งต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายเขากำหนดนะโดยมีการประกาศชี้ชัดไว้ทุกช่องทางของกกต.แล้วทางนี้ค่ะหลังจากการรับสมัครเสร็จสิ้นค่ะก็จะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะในวันที่29พฤษภาคมนี้แล้วก็จะเลือกของระดับอำเภอวันที่9มิถุนายนนี้ค่ะเพราะส่วนของอำเภอหาดใหญ่ค่ะเขาก็จะใช้สถานที่ศูนย์กีฬาและก็สุขภาพมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม
songkhla นครินทร์หรือว่ามอเนี่ยนะเป็นสถานที่เลือกสวนั่นเองค่ะ
ท่านมีความรู้ความสามารถในแต่ละกลุ่มในแต่ละสาขาท่านก็มาสมัครได้และขอเชิญชวนนะครับโดยอำเภอหาดใหญ่นะครับจะเปิดให้รับใบสมัคร ตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นมาจนถึงวันที่ 24 นะครับแล้วก็ ท่านสามารถที่จะมาสมัคร ได้ณที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ชั้น 3 ซึ่งตอนนี้เราเตรียม ทุกอย่างไว้แล้วนะครับท่านก็มาสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 ครับ